อันว่าศีลห้าเป็นการสำคัญ มนุษย์เมื่อทุกคนมีศีลห้าด้วยกัน สังคมนั้นๆ คือประชาชนย่อมจะอยู่เป็นสุข โอวาทเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ท่านเจ้าประคุณได้ตระหนักถึงสังคมแห่งความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์เพื่อความสงบร่มเย็นของผู้คนในสังคม สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช จึงมีบัญชาให้คณะสงฆ์รณรงค์ให้พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ช่วยกันรักษาศีลห้า ประเทศไทยจะสงบร่มเย็น ผู้คนปรองดองสมานฉันท์และสันติ ต้องช่วยกันรักษาศีลห้า